วันนี้เราอยู่ในช่องกู
วันนี้เราอยู่ในช่องกูว่า I am free
ว่าง I am free
เย้ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับผม
ลูกโป่งซูซ่
ลูกโป่งซูซ่
ลูกโป่ง
า
า
ซู่ซ่าใช่ไหมครับผม โอเค อุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ
เบกกิ้งโซดา
โซดา
เบกกิ้งโซดา
น้ำสายช
กระดาษชู
ู
แล้วก็ขวด
ขวด
ขวดน้ำ
ลูกโป่ง
ลูกโป่ง
ช้อน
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 กระถ้วย
แล้วก็ถ้วย โอเค งั้นเราไปทำกันเลยครับผม โอเค ขั้นแรกใส่อะไรก่อนครับผม
ใส่น้ำส้มสายชู
โอเค ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไปเลย โอเค ใส่ลงไปเลย
น้ำปลาปะเนี่ย
ใส่ลงไป อ่า อีกขวดหนึ่งใส่ไปเลย ใส่ในเตากัน ขวดหนึ่งเนี่ยยกใส่เบกกิ้งโซดานะ
ใช่ไหม เข้ากันแล้ว
โอเค ต่อไป
ใส่เบกกิ้ง
ก็เอา เอา
เอาเบกกิ้งโซดาใส่ในลูกโป่ง เอาเบกกิ้งโซดาใส่ในลูกโป่งนะคะ
โอเค เบกกิ้งโซดาใส่ในลูกโป่งเลยครับ ในทุ่งเทมาเลย ในทุ่งกันเทมาเลย
นี่คะใส่อีกนะคะ
ใส่ไปอีกใส่ไปเยอะๆเลย ไปเยอะเลย ได้ ตั้งไว้ตั้งไว้ ใส่ไปเลย ใส่ไปอีก โอเค ต่อไปครับตอนสุดท้าย ทำไงต่อครับ
ให้เอาลูกโป่งเข้านี่
เดี๋ยวเอาขวดมาตั้งกันจะตรงนี้ กามาตรงนี้อ่า
เอาลูกโป่งใส่ ที่ฝานี่แบบนี้
โอเค
แบบนี้ใช่ไหม
โอเคเอาเอาข้ามมาเก๋ๆเลยตรงตรงข้ามมาเก๋ๆเลยไม่ไม่ก็รับไปเหมือนเดิมแต่ว่าเอาข้ามประชิดไปนี่ อยู่ใกล้ๆกันโอเค ถือไว้นะถือไว้ดีนะโอเค ต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไป มาพร้อมก่อน โอเค สามสองหนึ่ง วู้ฮู้ ถือไว้ถือไว้ถือไว้ไม่ต้องกลัวเอาแยกยิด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 แยกมายิดแยกมายิดอ่า
นะคะ
มันเดือดได้ไหม
หันหน้าไปให้น้องหน่อย
โอเค
มันก็ยังไม่หยุด
ของหนูนี่
โอเค
สวยมากเลย
สวยมากเลยครับ
ทำไมมันไม่อยู่สักที
โอเคจบแล้วยัง
จบแล้วค่ะ
จบแล้ว
โอเค
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
เย้
จริงๆไม่ค่อยมีเสียงคนหรอกนะ